ซึ่งเหรียญที่นัดรับวันนี้ตัวแพงก็จะเป็นเหรียญเทรดดอลลาร์แบบนี้นะครับ รับซื้ออยู่เหรียญละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับสลามและสวัสดี เอฟ ซี นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะไปนัดรับของนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ของอะไรกันบ้างนั้น เรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ วันนี้นัดรับเหรียญทั้งหมด ห้า เหรียญด้วยกันนะครับ ซึ่งเหรียญที่นัดรับวันนี้ตัวแพงก็จะเป็นเหรียญเทรดดอลลาร์แบบนี้นะครับ รับซื้ออยู่เหรียญละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับ ส่วนรุ่นนี้ชื่อว่าเฟอร์ดินราคาไม่ได้แพงมากนะครับ แค่เหรียญละ ห้าร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเองนะครับ พวกเนื้อเงินเนี่ยผมฝากตลอดเลยนะครับ ว่าเหรียญเนี่ยได้มาแบบไหนก็ขายแบบนั้นเลยนะครับ อย่าไปขัด อย่าไปล้าง อย่าไปเช็ด แม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ยังห้ามเช็ดเลยนะครับ แล้วก็มาขายร้านผมเนี่ยประเมินราคาให้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆกันนะครับวันนี้ผมจะได้เหรียญอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับเหรียญที่นัดรับวันนี้นะครับ ทั้งหมด ห้า เหรียญด้วยกันนะครับ มีเท่าไหร่เราก็รับนะครับ เอฟ ซี รับเงินไปเกือบ สองหมื่น บาทนะครับ ซึ่งเหรียญที่รับวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญเทรดดอลลาร์แบบนี้ สาม เหรียญนะครับ ผมรับซื้ออยู่เหรียญละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นเหรียญเฟอร์ดินแบบนี้เป็นสเปนนะครับ ถึงแม้ว่าอายุ สองร้อย กว่าปี แต่ราคาไม่แพงเท่ากับเหรียญดอลลาร์เมื่อกี้นะครับ รุ่นนี้รับซื้ออยู่แค่เหรียญละ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ขออย่างเดียวนะครับ เหรียญพวกนี้อย่าขัดอย่าล้างอย่าไปเช็ดนะครับ แม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ก็ห้ามเช็ดนะครับ ไม่งั้นราคาตกได้นะครับ อย่างเช่นถ้าเหรียญนี้ดำๆแบบนี้นะครับ อย่าไปยุ่งอะไรกับมันเลยนะครับ ก็ปล่อยไว้สภาพเดิมๆ ถ้าเราไปขัดหรือว่าไปล้างให้มันขาวนี่ราคาก็จะตกทันทีเลยนะครับ ต้องปล่อยไว้สภาพเดิมๆเลยนะครับ แล้วก็จะฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับ ขายของร้านผมเนี่ย ต้องได้เงินครับ ไม่ใช่ว่าต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ ร้านผมไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ บางเพจนี่เขาอาจจะตีราคาหลักแสนนะครับสำหรับพวกนี้เพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะหลอกเราให้โอนค่าใบรับรองค่าใบประกันสินค้าหรือว่าใบเซอร์นะครับ เขาอาจจะ เก็บค่าพวกนี้ประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะครับ เราจะขายของเราต้องได้เงินครับ ไม่ใช่ว่าเราจะขายของเราต้องโอนเงินให้เขา บางคนเนี่ยโลภมากไงนะครับ เห็นเขาตีราคาแพงๆเป็นหลักหมื่นหลักแสนนะครับ ส่วนใครมีอะไรอีกที่อยากจะมาขายผม หรือว่าอยากจะเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับ เช่น เหรียญเทรดดอลลาร์นะครับ หรือว่าเหรียญ one dollar หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญหิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ผมมีแยกเป็น อี พี อี พี นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเรียกเขาเรียกว่าเหรียญนกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนามของประเทศฝรั่งเศส หรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญอินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนะครับ ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญหยวนซื่อไข่นะครับ เหรียญเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญเอ็ดเวิร์ดนะครับ เอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมีสองรุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก ยี่สิบเจ็ด กรัม จะผลิตแค่ สอง ปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์สาม และ หนึ่งเก้าศูนย์สี่ เราดูตรงนี้นะฮะ ศูนย์สาม กับ ศูนย์สี่ ส่วนรุ่นเล็กจะมี สาม ปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด หนึ่งเก้าศูนย์แปด และ หนึ่งเก้าศูนย์เก้า นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับ เหรียญเหรียญสเปนเนี่ยอายุ สองร้อย กว่าปี แต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอส อันนี้ก็ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆ เช่นคาร์ลอส สาม คาร์ลอส สี่ พวกนี้ ราคาสตาร์ทอยู่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆ อย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับเหรียญต่างประเทศนะฮะ ต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัยรัชกาลที่แปดนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับ สตังรู เนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือ เหรียญ ยี่สิบ สตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะยี่สิบ สตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่สามราคาก็คือห้าสิบและยี่สิบ ห้าสิบและยี่สิบที่มีราคาก็คือเฉพาะยี่สิบสตังค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญรอเจ็ดนะครับก็คือช้างใหญ่นะฮะคือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่สองราคาก็คือยี่สิบห้าและห้าสิบสตังค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่หกนะครับจะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของรอห้านะครับรอห้าเช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรอสอและมีรอสอ มีรอสอเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งสองศูนย์จนถึงหนึ่งสองหก ต่อไปมาดู ช้างในพานของรอห้านะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของรอสี่ รอสี่ จะคล้ายๆกับรอห้าเลยนะครับจะต่างกันที่ จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดู พดด้วงนะครับพดด้วง จบไปแล้วสำหรับ เหรียญเนื้อเงินนะฮะนี่คือตัวอย่างนะต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่เก้าหน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่ เหรียญยี่สิบบาทสามรอบของรเก้านะครับ ต่อไปมาดูเหรียญห้าสิบบาทพศล ต่อไปมาดู เหรียญห้าสิบบาทวาระ ร้อยปีพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่า เหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปนะครับเราดูตรงนี้นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้ก็วาระหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่วนนี้คือ วาระสองร้อยบาทนะครับเราดูตรงนี้นะฮะวาระสองร้อยบาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระหกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้นสามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ Ronnie เอ เก้า เรามาชมตัวอย่างแบงก์อื่นๆที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วนรอเก้าจำง่ายๆที่มีราคาหน่อยนะครับก็คือจะเป็นเลขแดงคือเลขหนึ่ง สอง สามจะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ